ผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ พามาสำรวจทุเรียนครับ นี่ครับ หลังจาก พายุ ลมแรงนะครับ ขนาดทุเรียนต้นเตี้ยนะครับ ร่วงนะครับ ร่วงนะครับ ดีที่ไม่สูงนะครับ ไม่ช้ำนะครับ สามลูกครับต้นนี้ ของคุณแหม่ม นะดู สามลูกครับ ลมแรงครับ ดูฮะ สามลูก นะครับสำหรับต้นนี้ น่าจะเป็นของ ไอดินนะครับไอดินหายไปหนึ่งลูกครับจากห้าลูก นะครับ จากห้าลูกเหลือสี่ลูกนะครับของคุณไอดินนะครับ ถ้าของคุณ แหม่มนะครับของคุณแหม่มหายไปหนึ่งลูกครับ ตัว เฮ้จริงๆมันต้อง สี่ลูกนะครับถ้าจะร่วงนะครับไม่รู้มันหายไปไหนหนึ่งลูกเนี่ย โอ้ถูกต้องละครบครับ ร่วง สามลูกครับสำหรับต้นนี้ ฮะ เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่ครับ ดูต้นใหญ่ ฝนยังไม่หยุดเม็ดนะครับเนี่ย โหลมแรงมากไม่เคยเห็น ดูที่มีไหม มีไหมมีไหม ใต้ต้นไม่มีไอโย นี่ครับ ของคุณหน่อยครับ โอ้โหของคุณหน่อยไปซะแล้วครับ ลูกนี้สามโลนะครับแน่นอน ของคุณหน่อย สามโลก็หกร้อยแล้วครับผม คุณหน่อยจะเอาไหมเนี่ย ไม่เอาผมเอานะ ดูครับ เสียหายเสียหาย ฝนแรงมากลมแรงมากนะครับปีนี้ โอ้โห สุดๆไปเลย โอเคครับผม ร่วงหล่นไปหมดนะครับผม วันนี้ลูกนี้ตัดสักดีนะครับวันนี้ เขามาเอาไปสี่ลูกนะครับ นะครับ ข่าวว่าวันนี้จะมาเอาทีหลังนะครับ ร่วงซะแล้วนะอยู่สูงด้วยไม่รู้จะ มีผลกระทบอะไรหรือเปล่า โอเคครับผมฟ้าแลบแป๊บๆน่ากลัว แค่นี้นะครับผม